หวานชื่นมื่น 10 คู่รักดารา ควงแขนวิวาห์ส่งท้ายปี 67 จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่รักของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุสละโสดไปอีกคู่แล้วล่ะครับสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์จิและแฟนสาวโฟมเบญจมาศเพราะล่าสุดวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ตามแบบประเพณีไทยอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นมากๆหลังคบหากันมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปีต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะครับอเล็กซ์ เรนเดลหลังเปิดภาพพรีเวดดิ้งกับแฟนสาวเจนนี่ไปล่าสุดก็ถือฤกษ์ดีในช่วงเช้าของวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาควงแขนแฟนสาวเข้าพิธีรับน้ำพระพุทธมนต์บรรยากาศเรียบง่ายและอบอุ่นมากหลังเปิดตัวคบหากันมานานหลายปีซึ่งเจ้าบ่าวป้ายแดงนั้นได้สวมชุดสูทสีขาวส่วนเจ้าสาวมาในชุดไทยเรียบหรูดูสวยสง่าสุดๆไปเลยล่ะครับ เบนซ์ ปุณยาพรก็ได้ควงแขนแฟนหนุ่มนักธุรกิจคุณแก๊ปวิทนาถถือฤกษ์ดีในช่วงเช้าของวันที่ 7 ธันวาคม 2567 เข้าพิธีมั่นและพิธีแต่งงานตามแบบประเพณีไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับท่ามกลางบรรยากาศอบอวลรักมีคนในครอบครัวญาติสนิทเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการร่วมเป็นสักขีพยานรักอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว ใต้ฝุ่นกนกฉัตรล่าสุดถือฤกษ์ดีวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ควงแขนแฟนสาวนิวตรีทิพยนิภาเข้าสู่ประตูวิวาห์ส่งท้ายปีแบบล้านนาในทีมล้านนาในฝันที่จังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นดูชื่นมื่นสุดๆไปเลยล่ะครับ วุ้นเส้นวิริธิภาก่อนหน้านี้ได้ควงแขนแฟนหนุ่มนักธุรกิจไฮโซนิกธนภูมิกุลเข้าพิธีวิวาห์ที่เมืองโพรวองประเทศฝรั่งเศสเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก่อนที่จะกลับมาจัดพิธีแต่งงานแบบไทยเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความหวานชื่นและอบอวลไปด้วยกลิ่นไอรักนั่นเองครับ บอลอัศนัยและแฟนสาวลูกเกดดารันเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้จัดพิธีแต่งงานแบบไทยกับครอบครัวกันไปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคม 67 ที่ผ่านมาและล่าสุดวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้จัดงานฉลองวิวาห์โดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี พีสาลิตและแฟนสาวพรีมโรสก็ได้ถือฤกษ์ดีควงแขนกันเข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ก่อนที่ล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคมจะเข้าพิธีฉลองวิวาห์กันที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นในบรรยากาศสุดชื่นมื่นและโรแมนติกมากๆเลยล่ะครับ ออฟชนะพลและนางเอกสาวฮาน่าลีวิสเป็นอีกหนึ่งคู่รักพระนางแห่งวิกเจ็ดสีที่ถือฤกษ์ดีเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เข้าพิธีแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือตามแบบประเพณีอีสานบรรยากาศเรียบง่ายและอบอุ่นมากๆโดยเจ้าบ่าวนั้นอยู่ในชุดภูไทยสีแดงส่วนเจ้าสาวนั้นอยู่ในชุดภูไทยประยุกต์เรียกว่าสวยหล่องามสง่ามากๆเลยล่ะครับ อนันต์อันวา นักร้องดังแห่งยุค 90 หลังทำเซอร์ไพรส์ขอนางแบบสาวซาบีน่าไมซิงเกอร์แต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ ล่าสุดวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ก็ได้ควงแขนแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์สุดอบอุ่น โดยมีนางแบบรุ่นพี่คนสนิทอย่างคุณลูกเกดเมทินี พร้อมเพื่อนๆ จัดงานแต่งเซอร์ไพรส์ท่ามกลางรอยยิ้มและหยดน้ำตาแห่งความดีใจสุดๆไปเลยนะครับ ปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชกับแฟนหนุ่มปูไข่พงศิรีกลายเป็นครอบครัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับพอเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ก็ได้ถือฤกษ์ดี ควงแขนกันเข้าพิธีแต่งงานอย่างชื่นมื่น เป็นฝั่งเป็นฝา เปลี่ยนสถานะจากคำว่าแฟน สู่สถานะสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 11 ปี ไม่พลาดข่าวสารเรื่องเล่าใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ